นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งทำหน้าที่เฝ้าแกะของหมู่บ้าน ทุกวันเขาจะพาฝูงแกะมากินหญ้าที่เชิงเขา และเฝ้าดูพวกมันอย่างเบื่อหน่าย วันแล้ววันเล่า เด็กชายรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องอยู่ลำพังกลางทุ่งหญ้า เขาจึงคิดวิธีให้มีอะไรสนุกๆเกิดขึ้น เด็กชายคิดเล่นสนุกโดยแกล้งชาวบ้าน เขาตะโกนสุดเสียงว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามาแล้ว ชาวบ้านรีบวิ่งถืออาวุธมาช่วย แต่เมื่อมาถึง พวกเขาก็เห็นว่าไม่มีหมาป่าสักตัว เด็กชายหัวเราะชอบใจ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่มีหมาป่าหรอก แค่ล้อเล่น ชาวบ้านก็บ่นและไม่ชอบใจในพฤติกรรมของเขา แล้วเดินกลับไป ไม่นานเด็กชายก็แกล้งอีกครั้ง ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามาแล้ว ชาวบ้านเชื่ออีกครั้งและรีบมา แต่ก็พบว่าถูกหลอกอีก อยู่มาวันหนึ่ง หมาป่าตัวจริงปรากฏขึ้น มันกระโจนเข้าใส่ฝูงแกะด้วยความหิวโหย เด็กชายตกใจสุดขีด รีบวิ่งไปที่หมู่บ้าน ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมาป่ามาจริงๆแล้ว แต่คราวนี้ไม่มีใครเชื่อเขาอีก หมาป่าจับแกะไปกินหลายตัว เด็กชายร้องไห้และมองด้วยความเสียใจ เด็กชายรู้แล้วว่าถ้าพูดโกหกบ่อยๆ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลือจริงๆ จะไม่มีใครเชื่อเราเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าพูดโกหก เพราะเมื่อถึงเวลาที่พูดความจริง คนอื่นอาจไม่เชื่อเราแล้ว